PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิศวกรรมยานะครับ เจาะลึกในโมดูล 4 กันเลย ที่ว่าด้วยบทบาทวิศวกรในอุตสาหกรรมยาตามมาตรฐานสากล GMP
สวัสดีค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากจะดึงประเด็นสำคัญสำคัญออกมาให้เห็นภาพกันชัดๆครับ ว่าความรู้ทางวิศวกรรมเนี่ยมันเอาไปใช้จริงยังไง ตั้งแต่แบบการออกแบบโรงงานเลย ไปจนถึงควบคุมคุณภาพ การจัดการข้อมูลอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าวิศวกรมีส่วนช่วยให้กระบวนการผลิตยา มีคุณภาพ ปลอดภัย และก็เป็นไปตามข้อกำหนด GMP ที่เข้มงวดมาก ๆ ได้ยังไงบ้างนะคะ
งั้นเริ่มที่การออกแบบโรงงานกันก่อนเลยไหมครับ คือมันไม่ใช่แค่สร้างตึกขึ้นมาเนาะครับ แต่ต้องคิดเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องการป้องกันการปนเปื้อน
ค่ะสำคัญมาก
อย่างเรื่องการแบ่งโซนความสะอาดหรือ Clean Room นี่เห็นว่ามีหลายระดับเลย
ใช่ค่ะ
เช่น ISO Class 5 หรือเกรด AB ที่แบบสะอาดสุดๆสำหรับบรรจุยาปราศจากเชื้อ
ถูกต้องค่ะ หัวใจหลักเลยคือการควบคุมสภาวะแวดล้อมใน Clean Room ให้ได้ตามมาตรฐานเป๊ะๆ ระบบ HVAC นี่ก็ไม่ใช่แค่แอร์ธรรมดาธรรมดานะคะ
ครับครับ
แต่มันต้องคุมทั้งอุณหภูมิ ความชื้น การไหลเวียนอากาศ กรองอากาศ และที่สำคัญมาก ๆ เลย คือเรื่องแรงดันอากาศบวก หรือ positive pressure
อ๋อ ที่ต้องทำให้แรงดันข้างในสูงกว่าข้างนอก
ใช่ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศหรือพวกฝุ่นสิ่งสกปรกจากข้างนอกเนี่ย มันไหลเข้ามาในห้องสะอาดได้
เข้าใจครับ นอกจากอากาศแล้วก็มีเรื่องน้ำอีกที่สำคัญมาก ๆ ในโรงงานยา
ใช่เลยค่ะ
เห็นว่ามีหลายเกรดด้วยใช่ไหมครับ มี Purified Water หรือ PW
ค่ะ PW นี่ใช้ทั่วไป
กับอีกอันคือ Water for Injection หรือ WFI อันนี้ต้องบริสุทธิ์มาก ๆสำหรับยาฉีด
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะ WFI นี่ถือเป็นความท้าทายทางวิศวกรรมเลยนะคะ ระบบผลิต ระบบท่อส่งน้ำ WFI เนี่ยมันจะซับซ้อนมาก
ครับ
ท่อก็ต้องเป็น stainless grade พิเศษ แล้วก็น้ำต้องไหลเวียนตลอดเวลาใน loop system อาจจะต้องมีระบบฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสูง หรือว่า UV ด้วย เพื่อป้องกันเชื้อโรค
อืม
โดยเฉพาะพวกเชื้อที่มันสร้างสารไพโรเจน หรือสารก่อไข้ได้ อันนี้อันตรายมากถ้าปนเปื้อนในยาฉีดค่ะ
โห ฟังดูซับซ้อนมากครับ พอเราออกแบบติดตั้งระบบดีขนาดนี้แล้ว คำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงหรอครับ ว่ามันทำงานได้ดี ได้ถูกต้องจริง ๆ ตามที่เราออกแบบไว้
นี่แหละค่ะ คือที่มาของสิ่งที่เรียกว่า qualification กับ validation
Qualification กับ Validation
ใช่ค่ะ มันคือกระบวนการพิสูจน์อย่างเป็นระบบเลย qualification จะเน้นไปที่ตัวเครื่องจักร อุปกรณ์หรือระบบอย่างพวกเครื่องจักร ระบบ HVAC ระบบน้ำพวกนี้ค่ะ
ครับ
ว่าติดตั้งถูกต้องไหมทำงานได้ตามสเปคที่ออกแบบไว้หรือเปล่า ซึ่งมันก็มีหลายขั้นนะคะ ตั้งแต่ดูแบบ DQ ดูว่าติดตั้งถูกไหม IQ ทำงานได้ตามสเปคหรือเปล่า OQ ไปจนถึงว่าพอใช้งานจริงแล้วมันให้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการไหม PQ
อ๋อ เหมือนเช็คเครื่องมือให้ชัวร์ก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้ว validation ล่ะครับ ต่างกันยังไง
ถ้า qualification คือการพิสูจน์ตัวเครื่องมือใช่ไหมคะ validation ก็คือการพิสูจน์กระบวนการที่ใช้เครื่องมือนั้นๆ ค่ะ เช่น กระบวนการผลิตยาหรือ process validation
ครับ
หรืออย่างกระบวนการล้างเครื่องจักรหรือ cleaning validation ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่ากระบวนการเหล่านั้นน่ะ มันให้ผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอ ปลอดภัย ผลิตยาได้คุณภาพเท่าเดิมทุกครั้ง หรือว่าล้างได้สะอาดหมดจดจริง ๆ ป้องกันการปนเปื้อนข้ามได้
ซึ่งวิศวกรก็มีบทบาทสำคัญเลย ตั้งแต่คิดแผนทดสอบ เก็บข้อมูล วิเคราะห์ผล
ใช่ค่ะ ต้องทำให้มั่นใจว่าทุกอย่างได้มาตรฐานจริง
พอมาถึงยุคนี้ ยุคดิจิตอล การควบคุมกระบวนการ การจัดการข้อมูลก็ดูจะสำคัญขึ้นไปอีกนะครับ
ๆ แน่นอนค่ะ
เห็นมีเครื่องมืออย่าง SPC ที่ใช้สถิติเข้ามาช่วยดู
ใช่ค่ะ Statistical Process Control หรือ SPC เอาไว้เฝ้าระวังความคงที่ของกระบวนการผลิต
แล้วก็มีพวกระบบ automation หรือ SCADA ด้วย
ค่ะ พวกนี้ก็จะช่วยควบคุมแล้วก็บันทึกข้อมูลแบบอัตโนมัติไปเลย สะดวกขึ้นเยอะ แต่ว่านะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นหัวใจเลย ก็คือ data integrity
Data Integrity ความสมบูรณ์ถูกต้องของข้อมูล
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ต้องเป๊ะตามหลัก ALCOA+
AOCA Plus นี่ได้ยินบ่อยครับ มันคืออะไรนะครับ
Attributable
ใช่ค่ะ
Attributable ระบุที่มาได้ Legible อ่านออก Contemporaneous บันทึกทันที Original เป็นต้นฉบับ Accurate ถูกต้อง แม่นยำ แล้วก็มีบวกเพิ่มมาอีกคือ Complete ครบถ้วน Consistent สอดคล้อง Enduring ทนทาน แล้วก็ Available พร้อมใช้งานค่ะ
โหละเอียดมาก ทำไมมันถึงต้องสำคัญขนาดนั้นเลยครับ
เพราะว่าข้อมูลพวกนี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะคะ ที่ใช้ยืนยันคุณภาพและความปลอดภัยของยา ลองคิดดูว่าถ้าข้อมูลมันไม่น่าเชื่อถือ ถูกแก้ได้ง่าย ไม่รู้ใครแก้ แก้เมื่อไหร่ หรือบันทึกย้อนหลัง
ครับ
ความน่าเชื่อถือมันก็หมดไปเลย แล้วเราจะรับประกันคุณภาพยาได้ยังไง ถูกไหมคะ
จริงด้วยครับ
มันส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยโดยตรงเลยค่ะ วิศวกรด้าน IT หรือ Computer System Validation CSV เลยต้องเข้ามาช่วยออกแบบระบบ ให้มี Audit Trail ที่ตรวจสอบย้อนหลังได้ แก้ไขไม่ได้ ควบคุมการเข้าถึงข้อมูลอย่างเข้มงวด เพื่อให้มั่นใจในข้อมูลจริง ๆ ค่ะ
นึกถึงพวกข่าวเรียกคืนยาหรือที่โรงงานโดน FDA ออก warning letter
ใช่ค่ะ
ปัญหาข้อนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องคุณภาพหรือว่าไม่ทำตาม GMP นี่เองสินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ พอเกิดปัญหาขึ้นมา วิศวกรนี่แหละค่ะ ต้องเข้าไปสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง หรือ Root Cause Analysis RCA ซึ่งบางทีมันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นตอนแรกนะคะ
ครับ
พอเจอสาเหตุแล้วก็ต้องออกแบบมาตรการแก้ไขแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำ หรือแค่PAC corrective and preventive actions อาจจะต้องปรับปรุงเครื่องจักร ปรับกระบวนการ หรือว่าระบบควบคุมใหม่เลย
ฟังดูแล้ววิศวกรสายยานี่นอกจากต้องเก่งเทคนิคมากๆแล้ว
ค่ะ
ยังต้องเข้าใจกฎระเบียบ GMP อย่างลึกซึ้งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องรู้ทั้งเทคนิค ทั้งกฎระเบียบ
ต้องมีทักษะแก้ปัญหา สื่อสารก็ต้องดี
แน่นอนค่ะ
และที่สำคัญคือต้องละเอียดรอบคอบ มีจริยธรรมด้วย เพราะมันเกี่ยวกับชีวิตคนจริง
ถูกต้องที่สุดค่ะ บทบาทของวิศวกรในอุตสาหกรรมยานี่สำคัญมากจริง ๆ มันคือการผสมผสานความรู้ทางเทคนิค กับความเข้าใจในกฎเกณฑ์มาตรฐานสากล ตั้งแต่วางผังโรงงาน ระบบน้ำ ระบบอากาศ การทำ qualification validation ไปจนถึงการดูแลข้อมูลให้ถูกต้องน่าเชื่อถือ
ๆ ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย
ใช่ค่ะ ความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ มันอาจจะส่งผลกระทบใหญ่หลวงได้เลย
จริงครับ การมีวิศวกรที่เข้าใจและก็ยึดมั่นในหลักการพวกนี้ เลยเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมยาจริง
ใช่ค่ะ และในยุคที่เทคโนโลยี ระบบอัตโนมัติ ข้อมูลดิจิทัล มันเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้
ๆ นั่นสินะครับ ก็น่าคิดต่อเหมือนกันว่า แล้วความท้าทายความรับผิดชอบของวิศวกร จะเพิ่มขึ้นยังไงอีก ในการที่จะสร้างความมั่นใจสูงสุด ทั้งเรื่องคุณภาพ และความปลอดภัยของยาในอนาคต
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ ก็เป็นประเด็นให้เราได้ไปขบคิดกันต่อได้ครับ